เป็นบรรยากาศที่จังหวัดน่านครับนักท่องเที่ยวจำนวนมากเนี่ยหลั่งไหลเที่ยวดอยสกาดนะครับเพื่อสัมผัสธรรมชาติสวยงามในช่วงของวันหยุดยาวครับ ที่บ้านสกาดตั้งอยู่ที่ตำบลสถานนะครับอำเภอปัวจังหวัดน่าน ซึ่งดอยสกาดเนี่ยครับก็มีลักษณะเป็นภูดอยนะครับแล้วก็มีธรรมชาติที่สวยงาม มีภูเขาแล้วก็ทะเลหมอก มีร้านอาหารให้นั่งรับประทานกัน พร้อมกับชมวิวไปด้วยทำให้นักท่องเที่ยวครับหลั่งไหลเดินทางไปที่ดอยสกาดกันโดยนะครับรถยนต์ส่วนตัวแล้วก็มาเป็นกรุ๊ปทัวร์ด้วย ซึ่งการขึ้นไปบนดอยสกาดนั้นครับถนนหนทางขาขึ้นเนี่ยก็มีเส้นทางที่มีโค้งหลายโค้งนะครับและมีความชันค่อนข้างมาก แต่ว่าระยะทางทางธรรมชาติเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภูเขาเมฆหมอกที่สวยงามก็ทำให้การขึ้นไปสัมผัสกับบรรยากาศบนดอยสกาดนั้นไม่ใช่อุปสรรคเลยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าสมมติว่าเราไปเนี่ยนี่ก็ถือว่ามันคือเขาเรียกว่ายังไงเดียการพิชิตนะยอดดอยสกาดที่ดีมากๆเลย
ค่ะ มีหมอกสายหมอกอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยค่ะโอบล้อมแล้วก็ขุนเขาถ้าคุณภูผาขึ้นไปดิฉันต้องเตรียมกล้องเตรียมเมมไปเยอะๆเพราะคุณจะถ่ายรูปเยอะมากน่าไปเก็บบรรยากาศกันนะคะใครที่มีโอกาสเดินทางขึ้นไปค่ะเดินทางกันไปที่ดอยสกาดได้นะเขาตั้งอยู่ในเขตอำเภอปัวจังหวัดน่านบนเทือกเขาดอยภูคาห่างจากตัวเมืองปัวแค่ยี่สิบสองกิโลเมตรค่ะใช้เวลาเดินทางครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองคุณผู้ชมถนนขึ้นดอยเป็นถนนลาดยางตลอดเส้นทางโอ้เดินทางง่ายมากๆค่ะรถทุกชนิดสามารถสัญจรได้เมื่อเข้าสู่ดอยสกาดแล้วจะเห็นบ้านเรือนของชาวบ้านปลูกแทรกตามไหล่เขาบางหลังมีต้นชาหรือว่าเมี่ยงปลูกอยู่ในบริเวณบ้านด้วยค่ะมีที่พักแบบโฮมสเตย์ประมาณสามแห่งเป็นแบบบ้านไม้แบบเรียบง่ายตั้งอยู่บนที่สูงสามารถมองเห็นวิวของเทือกเขาดอยภูคาได้แบบพาโนรามาเลยนะคุณเห็นแบบสามร้อยหกสิบองศาจากระเบียงบ้านคุณดูสินี่บ้านพักโฮมสเตย์ถ้าเราขึ้นไปพักสามารถขึ้นไปถ่ายรูปกันแบบนี้เห็นวิวกันได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนอกจากนี้ค่ะมีการเปิดที่พักแล้วให้นักท่องเที่ยวได้แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมจิบชาจิบกาแฟถ่ายรูปถ่ายวิวสวยๆกันได้ตลอดทั้งวันเป็นบรรยากาศที่น่าไปนะดูสิเหมือนเขาไม่มีแดดเลยคุณ
เพราะอะไรฮะ อื ม ครับ โอ้โห อย่างนี้คือเขาเรียกอย่างหนึ่งว่าสกายวอล์กใช่ไหม
ค่ะถูกต้อง
นะฮะนั่นก็คือการแบบว่าเดินอยู่แทบจะแบบอยู่บนท่ามกลางธรรมชาติที่โอบล้อมแบบนี้นะนี่ก็ถือว่าเป็นความสุขที่เราหาได้นะครับจากโลกใบนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วพวกเราเองนะต้องช่วยกันอนุรักษ์กันด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับการท่องเที่ยวแบบนี้เนี่ยกาดอย่าตกนะฝากคุณผู้ชมไว้สักนิดนึงนะครับท่องเที่ยวไปที่ไหนก็ปฏิบัติตามมาตรการของสถานที่นั้นๆนะครับ
ค่ะ ถูกต้อง ใช่ค่ะ ล้างมือกันบ่อยๆด้วยคุณเนาะจะได้ปลอดภัยปราศจากเชื้อโรคกันและอีกหนึ่งเรื่องคือเก็บขยะในบริเวณพื้นที่ต่างๆที่เราเดินทางไปเที่ยวกันอย่างขึ้นดอยไปที่จังหวัดน่านแบบนี้ก็อย่าทิ้งขยะไว้บนดอยให้กวนใจเก็บลงมาทิ้งลงถังขยะที่จัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยด้วยค่ะ
อืม ครับ